สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะ แม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจจะมาทำข้าวทอดยำแหนมสดนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใจทำแหนมสดไว้นะคะ ส่วนผสมของข้าวทอดยำแหนมนะคะ ก็มีไข่ไก่นะคะ ตามไปด้วยมะพร้าวขูดฝอยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่เมืองไทยนะ สามารถใช้มะพร้าวขูดตามตลาดได้นะคะ ใจอยู่เยอรมันใจก็ใช้แบบขูดมือนะคะ เส้นบางๆนะคะ จากนั้นก็ตามไปด้วยผงปรุงรสนะคะ ใจใช้สูตรเห็ดหอมนะคะ สูตรเจนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้นะคะ สูตรใดก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นน้ำมันไว้ทอดนะคะ สำหรับทอด แล้วเกลือป่นนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ตามไปด้วยพริกแห้งสองเม็ดนะคะ ใจใส่แค่สองเม็ดนะคะ เพราะว่าเผ็ดเผ็ดมากนะคะ ตัวนี้ ต่อไปก็เป็นข้าวสวยเรานะคะ แต่ใจยังไม่ได้ตักออกนะคะ อยู่ในหม้อนะคะ ต้องให้ร้อนนะคะ เราต้องทำเวลาร้อนนะคะ มะพร้าวเราจะไม่เกาะนะคะ ใจก็เลยต้องทำตอนข้าวร้อนๆนะคะ ก็ปริมาณก็ตามเพื่อนต้องการนะคะ เพราะว่าทำมากทำน้อยนะคะ เราชิมรสเอานะคะ เพราะว่าสูตรนี้จะไม่ตายตัวนะคะ ทำตามปริมาณที่เราจะกินนะคะ ก็เริ่มมาตามพริกนะคะ เอาพริกใส่ครกนะคะ กับใบมะกรูดเรานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยเกลือนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นใจก็จะใส่มะพร้าวในข้าวไว้นะคะ จากนั้นก็คนข้าวกับมะพร้าวนะคะ รวมกันนะคะ ให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามใจชอบนะคะ มะพร้าวยิ่งใส่มากก็ยิ่งอร่อยนะคะ ใช้ข้าวสวยเราธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เพื่อนมีข้าวหอมมะลิก็ใช้ข้าวหอมมะลินะคะ แนะนำข้าวหอมมะลิจะดีกว่านะคะ ถ้าข้าวเป็นข้าวข้าวสาวให้หรืออะไรมันจะแข็งเกินไปนะคะ ใจก็จะใส่พริกที่เราโขลกไว้นะคะ พริกกับเกลือแล้วก็ใบผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ตามไปด้วยผงรสดีเรานะคะ ชิม ปรุงตามรสใจตามใจชอบนะคะ สูตรนี้จะไม่เป๊ะๆนะคะเพราะว่าตามปริมาณข้าวและแต่ของแต่ละคนนะคะ รสชาติก็จะเผ็ด นิดหน่อยนะคะแล้วก็เค็มปานกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปยำอีกทีอีกรอบนึงนะคะแล้วก็ไปผสมกับตัวแหนมนะคะ เมื่อรสได้แล้วนะคะโอเคแล้วใจก็พอแล้วนะคะใจก็จะใส่ ผิวมะกรูดใบผิวใบมะกรูดนะที่เราหั่นฝอยไว้นะคะ จากนั้นก็ปั้นนะคะปั้นเป็นก้อนนะคะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามใจชอบนะคะ แต่ใจก็จะปั้นประมาณกำมือได้นะคะกำมิดนะคะ จากนั้นก็ไปวางไว้ที่จานเรานะคะเมื่อได้แล้ว แล้วก็ปั้นจนเสร็จข้าวเรานะคะ ใจก็ปั้นข้าวเสร็จแล้วนะคะ ใจก็ตั้งหม้อนะคะเพื่อจะทอดนะคะ ตั้งน้ำมันไว้นะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆตีไข่นะคะ จะใช้สองใบก่อนนะคะ อันนี้แล้วแต่จำนวนนะคะว่าเพื่อนๆทำ เท่าไหร่นะคะ ก็กะดูประมาณเอานะคะ น้ำมันใจร้อนแล้วนะคะใจก็จะเอาข้าวไปคลุกกับไข่นะคะ แล้วลงไปทอดนะคะ เดี๋ยวใจค่อยขยับมาให้ดูนะคะเวลาทอด ก็ใส่ลงไปนะคะ ไฟค่อนข้างไฟกลางนะคะอย่าไฟแรงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับเลยนะคะ เพราะว่าไข่ข้างบนเราจะได้เกาะตัวแปะข้าวนะคะ เอาน้ำมันขึ้นมา ราดข้างบนตัวข้าวแล้วนะคะ ไข่จะได้เกาะนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเกาะ ก็ทอดแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ สีเหลืองน่าทานนะคะ ก็ค่อยเอาออก จะทอดสีประมาณนี้นะคะ ใจก็จะเอานะคะ จะเอาแล้วนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆชอบเหลืองกว่านี้นะคะ สามารถทอดเหลือง มากกว่านี้ได้นะคะ นะคะ จะตักใส่ตะแกรงเรานะคะ ไม่ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ใจได้ทอดข้าว เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูส่วนของเครื่องยำกันนะคะ ก็มีแหนมนะคะ มีถั่วลิสงคั่ว น้ำปลา ต้นหอมผักชีนะคะ มะนาว ขิงซอย พริกทอดนะคะ ใจก็จะยำให้ดูนะคะ ใจก็บี้ข้าวเรานะคะ ยังร้อนอยู่นะคะ ก็ใส่แหนมลงไปนะคะ ตามใจชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อย นั้นก็ตามไปด้วยมะนาวนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ หอมผักชีนะคะ ขิง น้ำปลาเราอย่าเพิ่งเติมนะคะ เพราะว่า ข้าวเราก็เค็มแล้ว แหนมเราก็เค็มแล้วนะคะ จากนั้นใจก็พริกทอดใจบี้ใส่ถุงเลยนะคะ ใจก็เลย สะดวกนะคะ ใจก็จะใส่ลงไป เติมผักชีนิดหน่อยนะคะ มาชิมรสนะคะ ยังไม่เค็มเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ถั่วคั่วลงไปนะคะ ข้าวทอดยำแหนมสดใจก็เสร็จแล้วนะคะ ใจหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือกดติดตาม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ